อากาศดีจังวันนี้ ฮ่านอนพักผ่อนหน่อยดีกว่า
มาเลยฮอปปี้
เอาละนะ ไป
วุชนี่
ทางนั้นมัน
เออ อันนี้บอลใคร
เออคือว่า
ฮอปปี้ทำนะ
ของพวกเธอใช่ไหม มารับไปสิ
โอเค
รอดแล้วเรา
หิวจัง
ฉันขอนะ
อ่ะอ่ะ ก็ได้
ด็อกเดย์ขอกอดหน่อยนะ
แน่นไปแล้วบ๊อบ
ไปก่อนนะ
โอเคเจ็บ
จะจับได้แล้ว
แน่จริงก็ตามมาให้ได้ดิขอวิ่งผ่านหน่อยนะ
แคทแนป เกือบแล้ว
ขออนุญาตวิ่งผ่านหน่อยนะ
โอ้ย
เออเป็นไรอะด็อกเดย์
ผมโอเคครับฮะยืนแทบไม่อยู่นอนดีกว่า
เอาแรงๆเอาเน้นๆเลยฮอปปี้
โชว์
แอปเปิลเหรอโอ้ยเสียงอะไรเลยเออโอ้ย
ตาลายจังเลย
หวานอร่อยดีจัง
พวกเธอ
แย่แล้วพี่
เออเขานี่ตายแง
อุ้ย
น่ากลัว
ฮะไม่นะ ฮะไม่ดีแน่ งั้นฉันคงต้องให้ฉันหลับสบายไม่ได้หรือไงชึบ งั้นไม่เป็นไร
คือเกือบตายแล้ว
ได้หลับสบายสักที
ขอสีแดงมานะ
เออเออได้สิ
ไว้อะไรแกด็อกดี
ฉันยังไม่ตาย
But the sun's still out.
Come take a rest, you've had such a long day and you deserve it.
It's noon.
You're at your best when you're dreaming away. I'll be your servant.